สวัสดีครับ อยู่กับนัทเช้านี้นะครับ วันนี้เอารายงาน Bitcoin Investor Study จาก Grayscale ของปีนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งเราอ่านแล้วมันมีข้อมูลน่าสนใจ แต่ว่าจะเป็นฝั่งของอเมริกานะครับ กลุ่มที่ทำการ survey ของการศึกษานี้นะครับ เป็น 1,000 คนนะ เป็นการทำ survey ระหว่าง 12 สิงหาถึง 20 สิงหาปีที่แล้วนะครับ อายุระหว่าง 25-64 ปีนะครับ เป็นคนอเมริกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ เขาเอากลุ่มคนที่มีการลงทุนขั้นต่ำ 10,000 เหรียญในบ้านนะครับ ไม่ใช่คนเดียวนะในทั้งครอบครัวนะครับ โดยที่ไม่รวมพวก การลงทุนเกี่ยวกับการเกษียณนะ แล้วก็รายได้เกิน 50,000 ดอลลาร์ ต่อปีต่อบ้านนะครับมา ซึ่งการศึกษาเนี่ยนะครับเขา พูดถึงว่า Bitcoin เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่คุ้นเคยกับนักลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆเนาะปีที่แล้วนะครับ แล้วจะมี 6 หัวข้อที่เขาพูดถึงนะ อันแรกก็คือว่าความคุ้นเคยและความสนใจใน Bitcoin นะครับ แล้วก็คริปโตอื่นๆด้วยนะ โปรไฟล์หรือว่าลักษณะของนักลงทุนที่สนใจ Bitcoin เป็นยังไงนะครับ มุมมองอะไรที่ขับเคลื่อนนักลงทุนให้สนใจ Bitcoin กำแพงหรือความยากอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนใน Bitcoin บทบาทของ Bitcoin ที่อยู่ในพอร์ตนะครับ อยู่ในส่วนไหนนะครับ แล้วก็ผลกระทบ จาก Bitcoin ETF นะครับ ซึ่งเราคิดว่าเนี่ยน่าสนใจนะ เราลองมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไฮไลท์นิดนึงนะครับ เขาบอกว่า คนอเมริกันเนี่ย เป็นเจ้าของ Bitcoin มากขึ้นถึง 3% จากปี 2020 ถึง 2021 นะครับ 23 มา 26% นะครับ เกินกว่าครึ่งเนี่ยครับ คือ 56 59% เนี่ย เลือกที่จะลงทุนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ สมัยก่อนเขาลงทุนผ่าน Bitcoin Exchange โดยตรงนะครับ ตอนนี้เขาเลือกผ่านFinTech หรือ eToro หรือว่า Coinbase นะครับ 55% ของนักลงทุนเนี่ยเพิ่งเริ่มลงทุนไม่ถึงปีนะครับแสดงว่าเป็นหน้าใหม่ส่วนมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ไฮไลท์นะ เดี๋ยวเรามา ลงรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับมาที่ Major Trend บทแรกนะครับเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ย มีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ 3 ปี 2019 2020 2021 นะครับ ถามว่าจะลงทุนใน Bitcoin เนี่ย ผู้ทดสอบ จะตอบยังไงนะครับ คำตอบมี 3 ประเภทคือลงทุนแน่นอนนะครับ อันที่ 2 คือลังเลหน่อยอาจจะไม่หรือไม่แน่ใจ อันที่ 3 คือไม่ลงทุนแน่นอนนะครับ เราจะเห็นว่าการที่คนตอบว่าลงทุนแน่นอนเพิ่มจากปี 2019 ที่ 36% มาปีนี้ 59% นะครับ ปี 2020 55% นะ แต่ว่า จัมมาเกือบ 20% ใน 2 ปีนะครับ ส่วนที่บอกว่าจะไม่ลงทุนเลยเนี่ยลดลงถึง 19% ใน 2 ปี นะครับ คนก็ลังเลลดลงนะครับ ลังเลลดจาก 30 หรือ 26% นะครับ ฉะนั้นถ้าดูรวมๆเนี่ย คนประมาณ 56% ตกลงว่า มีสิทธิ์ที่จะลงทุนใน Bitcoin นะครับในขณะที่ 44% เนี่ยยังไม่แน่ใจและอาจจะไม่ลงทุน นะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับว่าคนลงทุนสมัยก่อนเขาลงทุนผ่าน Bitcoin Exchange นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ Bitcoin Exchange คือเราไปซื้อ Bitcoin โดยตรงจาก Exchange ที่เขาขายเฉพาะ Bitcoin นะครับแต่ตอนนี้คนลงทุนผ่าน Cryptocurrency Trading App กันมากขึ้นอย่าง eToro อย่าง Coinbase เนาะที่อเมริกานะครับ แล้วคนลงทุนก็ใช้Cash App มันจะเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ของไทยนะครับที่จ่ายเงินมี Venmo มี Cash App เองนะครับ PayPal ด้วยส่วนหนึ่งนะครับต้องบอกก่อน Venmo เราอาจจะไม่รู้จัก Venmo จะเป็นเหมือนกระเป๋าเหมือน PayPal ที่ทำเป็นบริษัทย่อยนะครับในการจ่าย ยอดน้อยๆ แล้ว PayPal เป็นการจ่ายยอดใหญ่ๆเป็นธุรกิจมากกว่าซึ่งส่งผลให้ PayPal เนี่ย ต้องsupport Bitcoin ปีที่แล้ว นะครับ เรามาดูตรงกราฟนี้ว่าการลงทุนใน Bitcoin นะครับการลงทุนใน Bitcoin นะ ปี 2020 77% ลงทุนผ่าน Exchange โดยตรงนะครับแต่ว่าปี 2021 ลดลงมาเหลือแค่ 35% นะครับซึ่งปี 2021 เนี่ยมี 30% ที่เพิ่มขึ้นโดยการใช้ แอปเงินสดในการเริ่มจ่ายลงทุนแล้วนะครับแล้ว 59% เนี่ยขึ้นมาเยอะมากคือเราใช้แอป พวก eToro หรือ Coinbase นะครับในการลงทุน โดยตรงด้วยตนเองนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจคือการลงทุนผ่านผู้ที่ให้ปรึกษาทางการเงินลดจาก 30% เหลือ 11% นะครับคนเลือกที่จะลงทุนเองนะครับอันต่อมาคนเนี่ยมอง Bitcoin ว่าเป็นการลงทุนหรือว่าเป็นสกุลเงินนะครับอันแรกคือเป็น store of value asset ก็คือว่า เก็บแล้วก็เหมือนทองนะครับอันที่2คือ as a payment method ก็คือว่าเราใช้ในการใช้จ่ายประจำวัน ซึ่ง ก็พอจะรู้ว่ากว่า3เท่านะครับ คิดว่า Bitcoin เป็นการลงทุนระยะยาวมากกว่าเป็นการใช้แทนสกุลเงิน นะครับซึ่งเขาคิดว่าเนี่ยไอ้ Bitcoin เนี่ยสามารถเอามาสะสม เป็นเงินลงทุนระยะยาวได้แล้วก็ในนั้นอ่ะ 37% เนี่ยครับ เห็นว่า Bitcoin เป็นการลงทุนระยะสั้นนะครับแปลว่าเขาจะพยายามซื้อมาขายไปให้ได้กำไรนั่นแหละ quick buck นะครับ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ ส่วนมากที่บอกไปแล้วน่ะ 55% เนี่ยเขาคิดว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ น่าสนใจนะ เพราะว่า Bitcoin เขาสร้างมาเพื่อเป็นการใช้การชำระเงินนะซาโตชินะครับแต่ว่าคนกลับสะสมกันนะครับ แปลว่าอะไรเนี่ย 77% เลยนะครับ คิดว่าเป็นเงินลงทุน 26% เท่านั้นที่คิดว่าเป็นสกุลเงินนะครับ อันนี้เขาสอบถามว่าได้ Bitcoin ครั้งแรกอะเมื่อไหร่กว่า 55% คือได้ภายในปีที่แล้วนะครับ คือยังเก็บไม่ถึงปี แล้วการซื้อ Bitcoin ครั้งล่าสุดอะซื้อเมื่อไหร่ 77% ก็คือซื้อปี 2021 เป็นปีที่มันขึ้นแรงมากนะครับ ขึ้นมาถึง 60,000 กว่าเลยใช่ไหมนะครับ 85% อ่ะถือ Bitcoin น้อยกว่า 1 ปี ส่วน 65% เนี่ยถือ Bitcoin มากกว่า 1 ปี อันนี้ก็ถามเขาหัวข้อเกี่ยวว่าผู้หญิงเนี่ยเริ่มเข้าถึง Bitcoin มากขึ้นนะครับเขาบอกว่าเนี่ย Bitcoin จริงๆ มันเป็นสำหรับรุ่น Millennial เลยนะครับ แล้วก็สมัยก่อนจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมกับนักลงทุนที่มีอายุมากกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ คนที่อายุระหว่าง 55-64 สนใจ Bitcoin มากขึ้น นะครับ ส่วน คนส่วนมากที่สนใจ Bitcoin ก็ยังเป็นชายหนุ่มนะครับ Young male นะครับที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูง นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผู้หญิงนักลงทุนที่เป็นเพศหญิงก็ได้ เพิ่มขึ้นนะครับมากกว่า 6%จากปี 2020 มา 2021 อีกอันนึงที่น่าสนใจคือการศึกษาคนที่ลงทุนใน Bitcoin การศึกษาระดับที่ต่ำกว่ามหาลัยเพิ่มขึ้นถึง 15% นะครับ ถ้าเรามาดูที่ชาร์ตนี้นะครับ นี่ จะเห็นว่าผู้หญิงบวกมา 6%นะจาก 47 มา 53 นะครับ แล้วก็อายุระหว่าง 55-64 ปีเนี่ยเพิ่มจาก 30 มาที่ 46% นะครับ อีกอันนึงก็คือว่า เรื่องการ take ความเสี่ยง นะครับ 33% อ่ะสมัยก่อนเป็นแบบเสี่ยงน้อย แต่ตอนนี้ 55% ก็คือว่าคนเริ่ม ถือแบบเสี่ยงน้อย คนเสี่ยงน้อยถือมากขึ้นโอเค อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า เมื่อ 2020 เนาะคนส่วนมากที่ถือ Bitcoin จะเป็นคนที่มีการศึกษาระดับ มหาลัย grad school เนี่ยเป็นส่วนมากนะครับ มากกว่า แต่ว่าปีนี้ less than ต่ำกว่ามหาลัยเนี่ยสูงขึ้นเยอะมากนะครับ บวกถึง 15% นะครับ ก็คนกรูเข้ามาเนาะ FOMO เข้ามาเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เขาถามว่าแล้วคนที่ขาย Bitcoin อ่ะกำไรไหมนะครับ ตอบว่า 60% ที่ถือ Bitcoin ขายนะครับ แล้วใน 60% เนี่ย ประมาณ 91% อ่ะขายแล้วก็ทำกำไรนะครับ แปลว่าคนส่วนมากยังทำกำไรกันอยู่ นะครับ หัวข้อต่อไปผลกระทบต่อ Bitcoin ETF หรือว่ากองทุนดัชนีนะครับ ซึ่ง เป็นปีแรกที่Bitcoin ETF เกิดขึ้นแต่เป็น Future ETF นะกองทุนดัชนีที่ซื้อขาย future ซื้อขาย future ถ้าอธิบายสั้นๆ คือเขาไม่ได้ซื้อขาย Bitcoin จริงๆ เขาซื้อขายเป็นสัญญานะครับ เป็น future นะครับ ของ ProShares Bitcoin Strategy ETF นะครับหรือ BITO นะครับ ไปเปิดบน New York Stock Exchange เมื่อตุลาคม 2021 นะครับ ก็เลยทำให้คนส่วนมากเริ่ม ยอมรับนะครับ เพราะเหมือนรัฐบาลเขายอมรับเนาะเขาเปิดให้เทรดก็เข้ามากันมากขึ้นนะครับ แต่คนส่วนมากก็ยังอยากได้แบบ Spot Based Bitcoin อยู่ดี คือไม่ใช่สัญญาแต่เป็นซื้อขายราคาปัจจุบันนะครับ ราคา future กับราคาปัจจุบัน Spot ต่างกันนะ ลองไปดูในแอปก็ได้ครับ พอมี Bitcoin ETF เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับตลาด ก็ทำให้ 77% เนี่ย ของคนที่ไม่เคยมี Bitcoin อ่ะบอกว่าเออฉันอาจจะลงทุนนะ น่าสนใจแล้วนะครับ ก็ดึงคนเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราดูว่า Bitcoin นอกจาก Bitcoin แล้วเนี่ยเขาถือเงินสกุลอื่นๆไหมนะครับ เราจะรู้ว่านอกจาก Bitcoin แล้วที่ถือมากสุดคือ Ethereum นะครับลงมาเป็น Dogecoin นะครับ แล้วก็เป็น Litecoin Cardano กับ Tether นะครับ มันมีสิ่งที่น่าสนใจนะว่าคนที่ รู้จัก Bitcoin อ่ะ กว่า 74% อ่ะเขาได้ยิน Dogecoin มากกว่าเขาได้ยิน Ethereum อีกนะ <laughs> เพราะว่าคุณอีลอน มัสก์มั้งครับที่พูดถึงเยอะนะครับ หรือว่ามาร์คคิวบันด้วยนะครับหัวข้อนี้บอกว่า แรงจูงใจของนักลงทุนที่ทำให้ตัดสินใจอ่ะ ลงทุนใน Bitcoin อ่ะคืออะไรนะครับ มันจะมี 2 อันคือ performance track record นะครับ ก็คือการทำกำไรนั่นแหละกับ store of value feature นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ คนที่เห็นเป็น store of value อ่ะลดลงนะครับ จาก 46% เหลือ 42% นะครับ ก็คือพยายามทำกำไรกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่เข้ามาเพื่อหากำไรมากกว่าการเก็บระยะยาวตอนนี้นะครับ เรื่องความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ย ถามว่าคนอยากรู้เกี่ยวกับ Bitcoin มากขึ้นไหมนะครับ คนต้องบอกว่าคนไม่ได้อยากรู้ลดลง แต่ว่าคนรู้มากขึ้นเยอะทำให้คนที่ต้องการหาความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin ลดลงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มีหลาย ๆ คนที่เริ่มให้ความรู้ผ่าน YouTube Facebook มากขึ้นนะครับ ก็เลยความรู้หาง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อมาคือมีปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลกระทบต่อความสนใจของ Bitcoin นะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ มีอยู่ 4 อันที่ไม่มีปีที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งมีปีนี้นะ ก็คือว่าการที่สถาบันอะ เริ่มยอมรับเริ่มเปิดให้ซื้อขายมากขึ้นนะครับ มีการให้รางวัลทางบัตรเครดิตเป็นคริปโตนะครับ แล้วก็ IPO ของคริปโตมากขึ้นนะครับ มี ดาราหรือ เน็ตไอดอลเนี่ยมาพูดเรื่องคริปโตเยอะขึ้นอย่างอีลอน มัสก์นั่นเอง แล้วก็โซเชียลมีเดียพูดถึงมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาทำให้คนเริ่มสนใจ Bitcoin นะครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆนี่ก็ยังเหมือนเดิมอย่าง performance หรือทำกำไรนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนาะ Bitcoin ทำ all time high นะครับ นักลงทุนมากกว่า 30% นะครับ อยากลงทุนกับสถาบัน นะครับ น่าสนใจนะ ความเสี่ยง นะครับ คนที่อายุสูงระหว่าง 55-64 เนี่ยครับ บอกว่าความเสี่ยงเนี่ยสำคัญ ขณะเดียวกันเนี่ยคนอายุน้อย 25-34 เนาะก็บอกว่า ไม่ค่อยได้คิดเรื่องความเสี่ยงเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ตามอายุเลยนะครับ อายุน้อยเสี่ยงมากอายุมากเสี่ยงน้อย นะครับ ถ้าดูก็จริงๆไม่ทิ้งห่างกันมากนะ 3 ปี 2019 2020 2021 นะครับ ทุกคนจะโหวตว่าเป็น high risk กันเกือบหมด แต่ว่า ปีนี้เนี่ย 2021 อะ ความคนรู้สึกว่าเสี่ยงลดลง นึกออกไหมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้รับรู้ได้ศึกษาได้เข้าใจ Bitcoin มากขึ้น หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะ education มันมากขึ้นก็เลยทำให้เขา รู้สึกว่าเสี่ยงน้อยลงเนี่ย2 ปีที่แล้วอ่ะ เนี่ย58%โหวตเสี่ยงมาก แต่ปีนี้ 56%นะครับ มุมมอง ของคนนักลงทุนเนี่ยเป็นทางบวกมากขึ้นนะครับ สมัยก่อนเขาจะห่วงเรื่องการ cyber attack ความผันผวนแล้วก็ regulation หรือการควบคุมมันนะครับ ซึ่งตอนนี้ห่วงลดลงละนะครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยครับ อันล่าสุดคือคือลดลงทุกอันเลยนะ แต่สิ่งที่เพิ่มมากขึ้นคือการยอมรับของทั่วโลกเนี่ยมันไม่คงที่นะครับ ราคา มีบางส่วนบอกว่าราคามันขึ้น สูงไป และมันขึ้นสูงไปแล้วอ่ะเราลงทุนไม่ทัน นะครับ <laughs> อันสุดท้ายก็คือว่าผลกระทบที่ไม่ดีต่อ environment ก็น่าจะเกี่ยวกับการขุด Bitcoin เนาะเป็นข่าวทุกวันเลยเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ว่าส่วนมากยังเป็นบวกอยู่นะครับ แล้วอะไรเป็นแรงจูงใจให้นักลงทุนลงทุนใน Bitcoin นะครับเขาพบว่าเพราะมันเริ่มจากงบน้อยๆได้ นะครับ แล้วก็สามารถค่อยๆเพิ่มขึ้นไปได้นะ เพราะว่ามันไม่มีขั้นต่ำนะในการลงทุน Bitcoin ในพวกแอปต่างๆ ลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือว่าการที่ลงทุนแล้วเราสามารถเข้าถึงเงินได้ตลอดเวลา จะฝากจะถอนได้ตลอดเวลาอันนี้สำคัญมาก ถ้าเป็นหุ้นเป็นอย่างอื่นบางทีมันมีเวลาทำการเนาะ แต่ว่า Bitcoin Cryptocurrency เนี่ยมันอยู่ในแอปมันจะ เข้าถึงได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นี่เขามี 4 ปัจจัยนะ อันแรกก็คือว่าสามารถลงทุนใน เงินยอดเงินต่ำๆได้นะครับ สามารถเทรด exchange ที่เข้าถึงเงินได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ มีโอกาสการเติบโตที่สูงนะครับ อีกอันนึงคือ สามารถลงทุนกับ Bitcoin Investment หรือว่ามีผ่านกับ ผู้แนะนำการลงทุนได้นะครับ อันนี้คือ 4 ปัจจัย ที่ ทำให้คนตัดสินใจลงทุนใน Bitcoin นะ จบแล้วนะครับ Final Thought ของเขาอ่ะของ Grayscale เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยที่มันราคาขึ้นทำ all time high ทำให้ทั้งบุคคลธรรมดาและสถาบันอ่ะ เริ่มมีความสนใจใน Digital Currency มากขึ้นนะครับ หาความรู้มากขึ้น โดยเฉพาะเอลซัลวาดอร์นะครับที่ประกาศให้ Bitcoin เป็น legal tender หรือใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายในเดือนกันยายน 2021 เนี่ยครับ ก็ทำให้ จุดสนใจมากขึ้นและความที่เงินเฟ้อเนี่ยครับสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่า เราจะแบบหยุดมันยังไงนะครับ อีกอันนึงก็คือ เศรษฐีมากมายอย่างพอล ทูดอร์หรือพอล ทูดอร์โจนส์เรย์ดาลิโอปีเตอร์ทีลเนี่ย เริ่มศึกษาและลงทุนใน Bitcoin นะครับ หรือเรียกเขาว่า Digital Gold ในแบบระยะยาวนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน CEO ของ JP Morgan Jamie Dimon เนี่ยก็ยังพูดถึงความไม่มั่นใจในตัว Bitcoin อยู่ เราจะได้ยินข่าวเรื่อยๆปีที่แล้วเนาะ JP Morgan เหมือนจะมาแบบพูดเกี่ยวกับ Bitcoin แต่คือแบบเขาพูดอย่างนั้นอะแต่นักเทรดใน Wall Street เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนเท่าไหร่ เขาก็ยังเข้าไปหาโอกาสใน Digital Asset อยู่ดี อีกจุดหนึ่งนะครับ Bitcoin เนี่ยเริ่มเติบโตข้าม Generation หรือวัยต่างๆ ตั้งแต่วัยรุ่นไปถึงคนที่สูงอายุหน่อยนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็คือเริ่มกระจายไปทั่วแล้วนะครับ อันสุดท้ายคือการที่ Bitcoin ออก ETF Future ETF มาเนี่ย มันเป็นเหมือน จุดความสำเร็จหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้เหมือนว่าเขาเริ่มยอมรับใน Bitcoin และทำให้คนเข้ามามากขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ จบแค่นี้นะครับวันนี้ เราชอบข้อมูลอย่างนี้นะเราว่าน่าสนใจแล้วว่ารู้ไว้อะศึกษาอดีตเป็นการทำนายอนาคตที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ จากรายงานนี้วันนี้ นัด จบแค่นี้นะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าเนาะใครฟังผ่าน YouTube อย่าลืมคอมเมนต์ไลค์ Subscribe นะครับวันนี้ไว้เจอกันวันหลังครับ สวัสดีครับ